เดี๋ยวก็จีจีหรอ
สิกระปุก
เชื่อเดี๋ยวมันเล่นด่านเดียวพวกเนี้ย
ไม่นานเดียวแล้วก็จีจี
เฮ้ยรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไงคุณรู้อนาคตได้ไง
อยู่ที่ว่ามันจะชนะหรือเปล่าด่านเนี่ยถ้าด่านนี้ชนะมันก็มีด่านหน้า
เออก็แค่นั้นแหละคนเราเนี่ยแล้วก็หลุดหนึ่งแล้วก็หลุดกันหมด
แล้วมันก็ไม่เล่นจีแล้วก็จี
<laughs> คุณจะไวไปไหม ชนะแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้ยออกหลุดสองเลยเหรอ
จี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 เลย
จีจีเฉยเอ้าจีจีทำไมอ่ะ
เฮ้ยเอาหัวคืนเอาหัวคืนเขายังไม่ได้จีจีเลย คุณพิมพ์อุ้ยเขาเก็บโคตรไวอ่ะ
แกงหลุดเนี่ย
ไอ้เหี้ยคอม
แกงหลุดอ่ะ
เขาแบบไอ้เหี้ยแต่
เออคอมแรงอ่ะ
เหี้ยเราคอมหลักแสนนะไอ้เหี้ยด้วย
เออ
โอ้ยเหี้ยแล้วคอมกูแค่5,000อ่ะ
โอ้
คอมผมแค่3,000เอง
เออคอมแบบประกอบแบบทำงานแบบ
ไม่มีการ์ดจอด้วย
ของพี่3,000
พอผมหลวงพ่อให้มา
พวกเราคือออนบอร์ดไทยแลนด์
คอมหนูเอามาจากอันเนี้ยโรงเรียนอ่ะ คอมสำนักงานอ่ะ
ผมขอจากหลวงพ่อมา
เหี้ย <laughs> คอมกูจากสำนักงานอ่ะสำนักงานเขตไอ้เหี้ยคอมกู
เขาเอาไว้พิมพ์บทสวดไว้สวดอะแต่เขาจำไม่ได้เขาขอมาเลย
เราจะขิงเพื่อ ไปเฮ้ยขอเอขอเชื่อมเอคนหนึ่งเติงเลย
ดูกลางให้หน่อยนะพี่ผมไม่ได้ดูกลาง
ต้าดันไหมต้าดันไหม
ไม่เดี๋ยวนะขอยังไง
เดี๋ยวกูดูให้
ดูกลางเลยมันเล่นบีแน่นอน
โดนระเบิดโดนระเบิดโดนตายตัวหนึ่ง GTR เฮ้ยข้างบน
ข้างบน
ตายตาย
บีเอโมลายอยู่ เดินแล้วเขาเดินใกล้แล้ว
สมองคมตัว
ตาย
เฮ้ยติด
น้องริวน้องริวน้องริวจิตสัมผัส เอาเลยเอาเลย
จิมน้ำจุ่ม
สมองคมตัว
จุ่มน้ำจิ้ม
สมองคมตัว เอาหายไปไหนวะโลกนี้
ใครเดินอยู่เชื่อมเอ
ต้องหลุดบ้านนะ
มันไปไหนวะ
หายไปแล้ว
เชื่อมเอปะ
ใครเดิน
เชื่อมเอดูแล้วไม่มี
อ๋อไม่ตายอยู่
มันไม่ได้ออกกลางเลย
มันอยู่ในถังเปล่าอยู่ในถังเปล่าดูดีๆ หมอบเปล่าหมอบในถังหรือเปล่า
เฮ้ยในบีปะบีบีบีเหมือนอยู่บีเลยบีบี
โอเคโอเคบีบี
ไอ้ฮอนมันหลุดไปได้ไง
ก็อยู่นี้ตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
เออมันจะหลุดไปได้ไง
บีอยู่ในบี
ดำจุงสมอง
มันไปไงวะน่ะ
เออ
ตัว
เดินสวนไงมอสแน่เลย
จะพูดอยู่ไม่รู้เดินสวนหรือเปล่า
ดำมุมดำจิม
กินเอามันน้อง
ได้พี่ผมวัดกลางจังหวะแรกให้เลย
ไป
หัวแตก ไม่มี
ปอนางเตะได้ให้นำกิมตี
ดูกลางได้คนหนึ่งเนาะ
งงดิ
เฮ้ยเอ้าน้อง
ดูกลางออกหน่อย
โอ้ย ขึ้นมาเราไปแล้วผมไม่ได้ดูอย่างเดียวผมแค่ไปวัดตัวกับปืนไกลที่มันมี
เอาดีๆขึ้นมาแล้วเอากลางออกเอา อะไรเชื่อมบีไม่ดูเลยวะ อ๋อนี่ไง
บีไปหรอ
นี่ไงบีมาแล้ว
โอ้ไม่ได้ยินเลย
ไม่ดูเอแค่สองคนเว้ยมันไม่เล่นหรอกเออะเชื่อกูดิ
ไม่มีกลางหลุด2ตัวเลย
บอกดูกลางแล้วก็แพ็คบีไว้
เนี่ยทิ้งกูไว้เอคนเดียวเนี่ยแล้วแจ้งเองแค่นั้นแหละ ไปเบียดอยู่นั่นแหละ เชื่อไหม
กลางไว้คนหนึ่งแค่นั้นแหละ
กลางจะวิ่งกันนะ
มึงเล่นกับกูเนี่ยตาสองคนเลย มาแน่
กลางออกได้นะ
ไม่มีคนนั้นเชื่อบี
มาแล้วตัวนึง
เดินไปเลย ไหวแค่นั้นแหละเดินไปเลย ล็อกห้องนอนให้
เชื่อมีไม่มีหลุด
เชื่อมีไม่มีหลุด
กลางตัวนึงกลางตัวนึง
รออยู่
ดักห้องไม้ตัวนึงดักห้องไม้จะเดินแล้วจะเดินแล้วตัวนึง
กูดักห้องนอนให้อยู่เอ้ยกลางกลางขึ้นบ้านเราไปแล้ว
ห้องไม้สองตัว
ขึ้นบ้าน
โดดกลางไปตัวนึง
กลางกลาง
โอ้โหเย้
เฮ้ยสองตัว
เชื่อมีขึ้นเชื่อมีขึ้น
สองตัวเลย
แล้วเอ้ยระวังบ้านเรานะกูไปแจ้งไปแล้วนะกูแจ้งไปแล้วนะ
ลากูลากู
จะตาย สองตัวท้ายสองตัวท้าย
ตัวท้าย
ท้ายท้ายท้าย
ห้องไม้ห้องไม้เดี๋ยวไม้
โอเคห้องไม้กูเดินละ สลิกกระปุก
น้ำจิ้ม
สลิกกระปุก
ไปจุ่มน้ำ
อะไรทำไมกูไม่ได้วะ คือแบบกว่าจะได้เล่นกับเขาได้แบบ
ระเบิดเอเยอะอะนั่นแหละมันถมเอนะ
ใครเล่นเชื่อมบีอะปาดกลางให้หน่อย
มันไม่เล่นหรอกเออะปกติอะ
ไป
น้องฮินมันโดดไงมันโดดมาน้องฮิน
เฮ้ยยาวระเบิดยาวระเบิดไหลยาวนะ ระเบิดยาว
นะ
ระเบิดเอระเบิดเอระเบิดเอมาแล้วแล้วใกล้กันแล้วใกล้แล้ว
ไม้ห้องไม้
โอ้ระเบิดเยอะมากเลยระเบิดเยอะมากเลยระวัง เชื่อม
เชื่อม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 ไป
เชื่อมเอ
เชื่อมเอ
ตาย
เฮ้ยสองตัวตัวท้ายตัวท้าย
สองตัวท้ายเชื่อมเอ
ไม้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเชื่อมเอขึ้นไปแล้วเชื่อมเอขึ้นไปแล้ว
ไม่เหรอ
เชื่อมเอขึ้นไปแล้วห้องนอนอ่ะ มี
อาจิมน้ำจุ่มพิมพ์ใส่มันเนี่ยจิมน้ำจุ่มเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ไม่เล่นอีกหรอก
คนบ้านเดียวกันเนี่ย
แต่เขาไม่เล่นนะเขายิ่งแบบ
พักหลังกูเป็นอะไรวะเวลามีคนพูดแล้วกูแยกสติไม่ได้ละเวลาเล่นเลย
เป็นอาจารย์ไม่ได้นะฮะอย่างเงี้ยเวลาเด็กคุยกันทั้งห้อง
ผมแยกภาษาเล่นไม่ได้
ระเบิดบี
เอ้ยดีไอเอ้า
กลางเหลือหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยบี
กลางโดดเยอะกลางโดด
โอ้ยโอ้ยเฮียยาว ต้ามึงใจเย็นดิ กูตามไม่ทันเว้ย
เดี๋ยวเราจะ
เฮ้ย
รถฟ้ารถฟ้ารถฟ้า
ซ้ายซ้ายยัด
ยัดยัด
บ้านเราระวังบ้านเรามาละบ้านเรากำลังขึ้นนะ
ยัดก่อนเลยตัวเอ
แม่งเดินกลางประมาณ25ตัว
กิน ลงมาลงมาลงมาลงเจอลงเจอ
บ้านเราบ้านเรา บ้านเรายังอยู่
ไปแล้ว
ยังเล่นเชิงอยู่
อยู่ตีนบ้านนะฮะ
เล่นเชิงอยู่เลย
นั่นแหละเจอ
ดีมีดีดักด้วย
ขวา
จริง
ตาอ่านล้อขาดเกินนะคือใครวะ
ซ้ายซ้ายไปแล้ว
เรา
คินบอกว่าเองคือตาอาร์ตอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บซ้ายซ้ายไกลปะ นี่แหละ
ดู
อุ้ยเกิน
น้องริว
เก็บหมดไปเลย
เอ้ยงั้น
ไม่ต้าเดินเร็วไปยาวใจเย็นดิ
ตาอะ
ดูไว้งั้นไอ้โปไปกันข้างบนก็ได้งั้นนะดูก้าวออกให้เดี๋ยวเราดูเอตั้ง3-4 คน
โดนกลางแบบ
ระวังสะพานเล่นเอ้ยผมงั้นผมไปช่วยเอนะ
ข้ามไปเอ
วันละแม่งเองเฮีย
เออข้ามเอผมช่วยเอ
เชื่อมเอ
ผมระเบิดระเบิดตรงให้ลูกนึงระเบิดตรงใช่ไหมให้ลูกนึง
ยาวยาว
งั้นกูปล่อยมึงเล่นเลยนะ
ยาวตัวนึงแล้วผมระเบิดข้างนอกลูกนึง
จะมาบี
สวยต้า
ระเบิดเชื่อมบี
กูรับเชื่อม
ยิงแล้วรอบ
เชื่อมเออยู่
รอบบีให้หน่อยดิ
ห้องนอนซากมาก
เฮ้ยยิงรอบบีให้หน่อยโหตาย
ห้องตาย
ตาย
ล็อกเชื่อมให้อยู่
บีแตกบีแตก
ตัวนึง
บีแตกพี่ยกผมยกให้พี่พี่ยกดูกลางออกได้ปะผมยกไปเล่นให้
โห
บีตัวบีตัวเดินมาแล้ว
เข้าบอมแล้ว
โยกเลยโยกเลยผมไปยันคนนี้ให้
พี่ล็อกไว้พี่ล็อกไว้
พี่โยกเลยพี่
รถฟ้าถึงแล้วพี่
อยู่นี่หมดเลย
ไปแล้วเลย
หมดแล้วอยู่นี่หมดเลย
เดี๋ยว
วันละก่อนนานๆมา
ฟ้าแล้วฟ้า
ฟ้าแล้วฟ้า
เจอกำลังขึ้นเชื่อมกำลังขึ้นเชื่อมกำลังขึ้นเชื่อม
กลับยังก็ฟ้ากลับยัง
ไม่รู้นะหาย
หายอ่ะ
เราหลังให้อยู่อ่ะ
เปิดรถห้องมืดห้องมืด
มืด
โอ้ย
เจอ
เจอ
เออ
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดนสักที
ดังเออดีแล้วมัน reload อยู่
โอ้แชมป์ไม่กล้า comeback แล้ว
การโดดเหลือหนึ่งการโดดเหลือหนึ่งการโดดเหลือหนึ่งเลย
ลองแค่บี
เฮ้ยยาวยาว
ก็ยัง
ตาย
ยาว
ตัวนึงกลางมีอีก
ตาดูยาวดิ
กลางมีอีก
ยาวมีนะ
ยาว
เออยาวมีอยู่ข้างบนอ่ะเอ้ยเม็ดเดียว
โอ้กลาง
เจ็บเจ็บเจ็บ
ระเบิด
ขึ้นตัวนึง
สวย
ไม่เจ็บตัวนึงนะ
สามตัวเฮ้ยสวยสองตัวท้ายเอ้ยทางกลางขึ้นห้องไม้ละไม้ละ
ไปห้องไม้มาเห็น
ประมาณ50มั้งวะโดนอยู่อะ
เจอเลยที่วาง
ที่วางที่วางที่วาง
อีกตัวหนึ่งต้องอยู่แถว
ตัวเดียว
ตัวนึงต้องห้องมืดดิ
ไม่ก็เชื่อมไม่ก็เชื่อมไม่ไปไหนหรอก
ที่วางดูดีดูดี
ที่วางแน่นอนที่วางแน่นอน
ไม่มี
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 เอ้าไปไหนอะ
ดักปะ
หายไปไหนละเอ
Bomb has been planted.
หาหน่อยเลย
รอก่อน
เชื่อมเอ
หากันหาหน่อย
ที่วางที่วางที่วางตัวนึง
เฮ้ยจะมีอีกตัวนึง
โอ้โหใช่ไหมล่ะที่วาง
ที่เมย์ที่วาง
มันรู้แล้วซ้าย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 
ประมาณนั้น
เฮ้ยเฮ้ยฟ้าระเบิดระเบิดแล้วโดนปั่นเลย
ปิงเอาเมา
วิ่งวิ่ง
เอา
เออ
เราทำอย่างนี้กับน้องโมลา
และคือนานๆมาที
Bomb defused. Blue team
ไม่มาแล้ว
อย่างนี้ไม่มาแล้วนะ
เออ